หมาป่าคืนถิ่นแคลิฟอร์เนียเกษตรกรปศุสัตว์กังวลภัยคุกคาม ในรัฐแคลิฟอร์เนียจำนวนหมาป่าเพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งหลังหายไปนานนับศตวรรษ ทำให้เกษตรกรปศุสัตว์กังวลมากขึ้นเนื่องจากหมาป่าเหล่านี้บางครั้งก็ล่าปศุสัตว์ หมาป่าสีเทาเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ที่ได้รับการคุ้มครองภายใต้กฎหมายทั้งของรัฐบาลกลางและรัฐ สร้างความซับซ้อนในการรักษาสมดุลระหว่างการอนุรักษ์และการสูญเสียทางเศรษฐกิจ แม้ว่าการล่าปศุสัตว์จะยังอยู่ในระดับต่ำ แคลิฟอร์เนียได้เริ่มโครงการชดเชยที่จ่ายเงินให้แก่ผู้เลี้ยงปศุสัตว์สำหรับความสูญเสียทางตรงและทางอ้อมจ หากหมาป่าเพื่อบรรเทาความขัดแย้ง แต่เกษตรกรกล่าวว่าโครงการนี้ไม่สามารถปรับขนาดให้สอดคล้องกับจำนวนหมาป่าที่เพิ่มขึ้นได้ อุตสาหกรรมปศุสัตว์ยังได้รับการอุดหนุนจากภาษีจำนวนมาก หมาป่าสูญพันธุ์ไปจากแคลิฟอร์เนียเมื่อศตวรรษที่แล้ว เกษตรกรจึงไม่ได้อยู่ร่วมกับพวกมันมาหลายชั่วอายุคน และกำลังผลักดันให้ยกเลิกการคุ้มครองทั้งหมดสำหรับสปีชีนี้นักอนุรักษ์โต้แย้งว่าการอยู่ร่วมกันเป็นหนทางเดียวไปข้างหน้า